แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเตรียมจะยื่นข้อเสนอเพิ่มค่าเหนื่อยให้กับบรูโน่ เฟอร์นันด์อีก 2 เท่า หลังทำผลงานได้อย่างน่าประทับใจ เดอะมิเรอร์สื่ออังกฤษรายงานว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดวางแผนที่จะยื่นข้อเสนอเพิ่มค่าเหนื่อยให้กับบรูโน่ เฟอร์นันด์ยอดเพลย์เมเกอร์ทีมชาติโปรตุเกส เป็นจำนวนเงิน 200,000 ปอนด์หรือประมาณ 8,100,000 บาทต่อสัปดาห์ โดยจำนวนเงินดังกล่าวเป็นการเพิ่มขึ้น 2 เท่าจากของเดิม แม้บรูโน่เพิ่งจะย้ายมาอยู่กับปีศาจแดงได้เพียง 11 เดือน หลังจากการเซ็นสัญญากันเป็นเวลา 4 ปีครึ่ง นับตั้งแต่ช่วงตลาดหน้าหนาวปี 2020 แต่ฟอร์มการเล่นของมิดฟิลด์รายนี้สร้างผลกระทบเชิงบวกให้กับเรดเดวิลมหาศาล ขณะที่ฟอร์มส่วนตัวทำไปแล้ว 22 ประตูกับอีก 15 แอสซิสต์จากการลงสนาม 37 นัด ภายใต้การคุมทัพของโอเลกุน่าโซชา รวมถึงซีซั่นนี้เจ้าตัวเป็นผู้นำเรื่องการทำประตูจากการยิงไปแล้ว 7 ลูกกับอีก 4 แอสซิสต์จากการลงเล่น 10 นัดในพรีเมียร์ลีก โดยปัจจุบันค่าเหนื่อยของบรูโน่รับอยู่ที่ 100,000 ปอนด์หรือประมาณ 4,500,000 บาทต่อสัปดาห์ ซึ่งเทียบกับเจสซี่ลินการ์ดมิดฟิลด์ดีกรีทีมชาติอังกฤษและดีนเฮนเดอร์สันในด่านมือ 2 ที่ได้รับ และทางเดอะมิเรอร์ระบุแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมองว่าบรูโน่เป็นกำลังหลักของทีมที่จะพาสโมสรก้าวไปข้างหน้า และเพื่อเป็นการตบรางวัลจากผลงานอันยอดเยี่ยมปีศาจแดงจะเพิ่มค่าเหนื่อยให้ 2 เท่า ซึ่งก็เท่ากับว่าบรูโน่จะได้รับเงินค่าเหนื่อยในสัญญาฉบับใหม่เป็น 200,000 ปอนด์ต่อสัปดาห์พร้อมขยายระยะเวลาสัญญาไปอีก 12 เดือน โอเลกุน่าโซชา ผู้จัดการทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดประกาศกล้าวถึงเป้าหมายของทีมในซีซั่นนี้ โดยเชื่อว่ามีโอกาสอันดีมากที่จะไปถึงตำแหน่งแชมป์พรีเมียร์ลีก ซึ่งตนและลูกทีมก็พร้อมรับมือกับความกดดันต่างๆที่ถาโถมเข้ามาอย่างเต็มที่ โอเลกุน่าโซชากุนซือหนุ่มของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดทีมยักษ์ใหญ่แห่งศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษเปิดปากแสดงความมั่นใจอย่างเต็มที่ว่าทัพปีศาจแดงของตนมีโอกาสที่ดีมากในการลุ้นคว้าแชมป์ลีกสูงสุดเมืองผู้ดีในซีซั่นนี้ โดยระบุว่าคะแนนและตารางอันดับยังคงเปิดกว้างและทีมของตนก็พร้อมรับมือกับความกดดันที่ถาโถมเข้ามา งานที่ผมทำอยู่มันมีสิ่งที่แตกต่างไม่เหมือนใคร ผมกำลังทำงานให้กับสโมสรที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในโลก มันมีความกดดันถาโถมเข้ามามหาศาลจากแฟนบอลของเราเอง เรามีประวัติศาสตร์ มีความสำเร็จมากมาย และเราก็หิวกระหายที่จะคว้ามันมาครอง เหมือนกับมาตรฐานที่เราเคยสร้างไว้เมื่อครั้งก่อน เราเป็นทีมที่โชคดีในแง่นี้ เรามีแฟนบอลมากมายทั่วโลก และเราต้องยินดีที่จะรับเอาความกดดันนี้มาไว้กับตัวเอง และมีความสุขในระหว่างการเดินทางให้มากที่สุด ฤดูกาลนี้แตกต่างจากปีอื่นๆ มันมีข้อผิดพลาดต่างๆเกิดขึ้น และมีการเตรียมทีมที่น้อยกว่าปีอื่นๆ ตราบใดที่เรายังเกาะกลุ่มผู้นำ เราก็มีสิทธิ์เช่นกัน แถมเราก็ยังเตะน้อยกว่าทีมอื่นๆอยู่หนึ่งนัด โอเลกุน่าโซชาผู้จัดการทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดระบุว่าพอใจกับผลงานในครึ่งหลังของทีมเป็นอย่างมากพร้อมเผยถึงสาเหตุการเปลี่ยนตัวในช่วงพักครึ่ง ปีศาจแดงบุกไปเอาชนะเวสต์แฮม 3-1 ในศึกพรีเมียร์ลีกเมื่อคืนวันเสาร์ที่ผ่านมาโดยทีมดังจากแมนเชสเตอร์มาทำ3ประตูในครึ่งหลังทั้งที่เกมในครึ่งแรกเป็นรองและโดนนำไปก่อน ฟุตบอลเป็นเกมที่มีขึ้นมีลงครึ่งแรกเราเจอปัญหาในการรับมือกับจังหวะสวนกลับและลูกตั้งเตะเราเสียบอลบ่อยเกินไปครึ่งแรกแย่แต่ครึ่งหลังแน่นอนว่าประตูที่ทำได้เปลี่ยนอารมณ์ของเกม ประตูแรกเป็นประตูที่ยอดเยี่ยมจากพอล ป็อกบาและประตูจากเมสันกรีนวูด เราดวลกับทีมที่เสมอกับแมนซิตี้และเอาชนะเลสเตอร์แม้กระทั่งวูฟพวกเขาเป็นทีมที่ดีและทำให้คุณเจอความยากลำบากผมพอใจกับผลงานมากๆสัปดาห์ก่อนเราตาม0-2ที่เซาท์แฮมป์ตันและนี่ดีขึ้นกว่าเดิมเราตามหลังแค่ประตูเดียว นอกจากนี้ผู้สื่อข่าวของ Sky Sports ยังสอบถามโซชาในเรื่องของสาเหตุการเปลี่ยนตัวในช่วงต้นครึ่งหลังที่ส่งบรูโน่ เฟร์นันด์กับมาคาราฟอร์ดลงสนามแทนเอดิสัน คาวานี่และดอนนี่ ฟันเดเบก อาการบาดเจ็บคาวานี่โชคร้ายบางครั้งคุณเจ็บกล้ามเนื้อบรูโน่เป็นส่วนหนึ่งของทีมและเพียง 45 นาทีก็เพียงพอแล้ว แน่นอนคุณมีความสุขกับผลงานนอกบ้าน ผมคิดว่าผลงานในบ้านก็ดีเรากำลังกลายเป็นทีมที่มีความต่อเนื่องมากขึ้นเรื่อยๆและเรากำลังพยายามรับมือกับเกมแบบนี้ได้ดีขึ้นเมื่อคุณตามหลัง0-1เด็กๆยังคงเชื่อมั่นและบุคลิกเป็นเรื่องสำคัญ ในช่วงท้ายฤดูกาลคุณจะไม่สนใจเรื่องผลงานในตอนนั้นเรารู้ว่าหลายสิ่งต้องการพัฒนาการส่งบอลง่ายๆในครึ่งแรกแต่ครึ่งหลังคุณภาพกลับมาและทั้ง3ประตูมันก็ยอดเยี่ยมเป็นอย่างมาก เปิด 4 ประเด็นร้อนหลังเกมที่แมนยูไนเต็ดพลิกแซงบุกเอาชนะเวสต์แฮมยูไนเต็ดไป3-1 เก็บ3แต้มสำคัญทะยานขึ้นรั้งอันดับ 4 ของตาราง ควันหลงของเกมคู่ระหว่างปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด บุกไปพลิกแซงเอาชนะขุนค้อนเวสต์แฮม 3-1 ในเกมลีกนัดล่าสุดเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมาโดยเจ้าถิ่นลูกทีมของเดวิดมอยกุนซือชาวสกอตแลนด์ได้ประตูเดียวจากโทมัสซูเชกขณะที่ทีมเยือนภายใต้การคุมบังเหียนของโอเลกุน่าโซชาได้3ประตูจากพอล ป็อกบาในนาทีที่ 65 เมสันกรีนวูดนาทีที่ 68 ปิดท้ายด้วยมาคารัชฟอร์ดในนาทีที่ 78 ของการแข่งขัน และนี่คือ 4 ประเด็นร้อนที่เกิดขึ้นในเกมนี้ 1. แฟนบอลเข้าสนามได้แล้วบางส่วน ถือเป็นเรื่องที่น่ายินดีเมื่อในเกมนี้มีแฟนบอลเข้าสนามได้ประมาณ 2,000 คนหรือราวๆ 3% เมื่อเทียบกับความจุของสนามในเกมนี้ซึ่งถือเป็นครั้งแรกในรอบ 271 วันเลยทีเดียวที่มีแฟนบอลเข้าสนาม โดยเกมสุดท้ายที่มีแฟนบอลเข้าสนามได้ก่อนหน้านี้ต้องย้อนกลับไปในเกมคู่เลสเตอร์พบกับแอสตันวิลล่าเมื่อเดือนมีนาคม อย่างที่บอกไปแม้จำนวนคนจะน้อยนิดแต่ก็ถือว่าเป็นนิมิตหมายที่ดีที่มีแนวโน้มการเพิ่มจำนวนผู้ชมมากขึ้นในอนาคตอันใกล้ 2. มาซิยาวกับเดอะเบกน่าผิดหวัง เป็นอีกหนึ่งเกมที่ไม่น่าประทับใจนักสำหรับอองโตนี่มาซิยาวและดอนนี่ฟันเดอเบกกองกลางชาวฮอลแลนด์ โดยรายแรกอองโตนี่มาซิยาวในช่วงนี้ฟอร์มตกอย่างหนักและเกมนี้แสดงให้เห็นถึงความมุ่งมั่นที่เพิ่มเข้ามาแต่มันยังไม่เพียงพอเคราะห์ซ้ำกรรมซัดอยู่ไม่จบเกมเนื่องจากมีอาการบาดเจ็บส่วนรายหลังอย่างดอนนี่ฟันเดอเบกแทบจะไร้บทบาทในครึ่งเวลาแรกไม่มีส่วนร่วมกับเกมและไม่มีจังหวะสร้างสรรค์เกมสวยๆให้เห็นจึงทำให้ถูกถอดออกทันทีที่จบครึ่งแรก 3. สำรองพาทีมเยือนเฮ ก็ต้องบอกว่าโอเลกุน่าโซชาแก้เกมได้ดีอีกนัดเมื่อตัวสำรองทั้ง3อย่างบูโน่ เฟร์นันด์ มาคาราฟอร์ดและฮวนมาต้าโชว์ฟอร์มได้ดีทุกคนกลายเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญที่ทำให้ทีมพลิกกลับมาเอาชนะโดยรายแรกบูโน่ เฟร์นันด์ขับเคลื่อนเกมรุกได้อย่างไหลลื่นพร้อมแอสซิสต์ให้พอป็อกบายิงประตูตีเสมอส่วนรายที่2มาคาราฟอร์ดใช้ความเร็วปั่นป่วนคู่แข่งก่อนยิงประตูปิดท้ายได้ส่วนรายที่3ฮวนมาต้าลงมาเชื่อมเกมได้ดีและเป็นคนแอสซิสต์ให้ทีมได้ประตูที่3 4. ชนะนอกบ้าน 5 นัดติดต่อกัน หลังจบเกมนี้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดทำสถิติพลิกแซงกลับมาคว้าชัยชนะในฐานะเกมเยือนด้วยจำนวน 5 นัดติดต่อกันถ้านับรวมทุกรายการแล้วเก็บชัยชนะ 8 นัดจากการลงสนาม 9 นัดหลังสุดเลยทีเดียวโดยมีความพ่ายแพ้นัดเดียวที่บุกไปพ่ายอิสตันบูลบาซักเซเฮียในยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกรอบแบ่งกลุ่ม 1-2 เมื่อค่ำคืนวันที่ 5 พฤศจิกายนที่ผ่านมา ตัดเกรดเรียงตัวแข่งแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในเกมล่าสุดที่บุกไปเอาชนะเวสต์แฮมยูไนเต็ด 3-1 ทำให้พวกเขาทะยานขึ้นรั้งอันดับ 4 ของตารางแล้วในเวลานี้ ความเคลื่อนไหวของปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดทีมดังแห่งพรีเมียร์ลีกที่บุกไปเอาชนะขุนค้อนเวสต์แฮม 3-1 ส่งผลให้เก็บ 3 แต้มสำคัญมีเพิ่มเป็น 19 คะแนนจากการลงสนาม 10 นัดทะยานพุ่งขึ้นรั้งอันดับ 4 ของตารางแล้วในขณะนี้ส่วนทีมของเดวิดมอยหยุดนิ่งอยู่ที่ 17 คะแนนจากการลงสนาม 11 นัดอยู่อันดับที่ 7 โดยเกมดังกล่าวโทมัสซูเชกมาพังประตูขึ้นนำให้เจ้าถิ่น 1-0 นาทีที่ 38 แต่ทว่าทีมเยือนรัวแซงคืนทีเดียว 3 ลูกจากพอป็อกบา เมสันกรีนวูดและปิดท้ายด้วยมาคาร์ฟอร์ดและนี่คือคะแนนความสามารถของนักเตะแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในเกมนี้ ดีนแฮร์ริสัน 6.5 คะแนน มีจังหวะหวาดเสียวและเสียประตูไปในครึ่งแรกแต่ครึ่งหลังออกตัวนิ่งขึ้นเซฟสวยๆให้เห็นหลายลูก อารอนบานวิซาก้า 6 คะแนน อาจมีส่วนร่วมในเกมรุกไม่มากนักแต่กับเกมรุกต้องบอกว่าเกมนี้ทำหน้าที่ได้อย่างยอดเยี่ยมมีจังหวะตามเข้าสกัดสำคัญหลายครั้ง วิกตอร์เดเลเลิฟ 6 คะแนนครึ่งแรกยิงติดๆขัดๆก่อนจะมาดีขึ้นในครึ่งหลังและมีการเคลียร์บอลให้พ้นอันตราย 6 คะแนน แฮร์รี่แม็กไกวร์ 6.5 คะแนนประตูที่เสียไปเขามีส่วนต้องรับผิดชอบแต่หลังจากนั้นดูเหมือนจะยกระดับตัวเองขึ้นมาได้ดีมีจังหวะจ่ายบอลสวยๆที่เป็นจุดเริ่มต้นในการขึ้นเกมรุก อเล็กซ์ เตลเลส 6 คะแนน เป็นอีกคนที่มีส่วนกับการเสียประตู เมื่อเขาไม่สามารถรับมือกับแนวรุกเจ้าถิ่นได้ดี กันนั้นครึ่งหลังก็ทำได้ดีขึ้น จนแอสซิสต์ให้กับเมสันกรีนวูดยิงประตูพลิกขึ้นนำ สกอตต์แม็กโทมิเน่ 6 คะแนน ได้โอกาสแทนเฟร็ดที่ไม่มีชื่อในเกมนัดนี้ พร้อมกับฟอร์มที่เรียกได้ว่าดีในระดับหนึ่ง ดอนนี่ฟานเดอเบก 5 คะแนน นี่ไม่ใช่เกมที่ดีนักของเจ้าตัวเมื่อแทบไม่มีบทบาทเลย นอกจากนี้ยังโดนบีบเข้าเร็ว จนทำให้ถูกเปลี่ยนตัวออกหลังจบครึ่งแรก พอป็อกบา 7 คะแนน เกมนี้ก็ดึงจังหวะช้าหรือไม่ละเอียดนักในบางช่วง แต่ต้องยอมให้หลังยิงประตูตีเสมอสุดสวย